ผมว่าสถานการณ์นี้มันยากนะ มันยากสำหรับทุกคนเราจะอยู่ได้อยู่ต่อไปได้อะเราต้องรู้จักปรับตัว ผมว่าการปรับตัวไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะทำให้เราอยู่รอด เท็ดดี้ครับพรเสกภาคสุวรรณหรือคนรู้จักในนามเฮียหนวดครับ ต้องบอกว่าจริงๆแล้วคือผมก็เริ่มข้าวต้มแห้งเนี่ยแหละ เพราะว่าชอบไปตระเวนกินมาทั่ว ก็เลยอยากเลยว่าทำไมกรุงเทพไม่มีข้าวต้มแห้งบ้าง ก็เลยมาตั้ง พอเกิดเหตุการณ์นี้หลายๆอย่างที่เราต้องปรับตัวในฐานะที่เราทำร้านอาหาร แล้วก็ เราต้องช่วยตัวเราเองอ่ะเพื่อให้อยู่รอด ตอนแรกผมมีสองสาขา ผมมีสาขานี้คือสาขาหลักสี่พระยา และมีที่เซนต์หลุยส์ ตอนช่วงโควิดรอบแรกเนี่ยเขาห้ามนั่งในร้านเลย ต้องสั่งกลับอย่างเดียว พอนั่งไม่ได้สาขานู้นก็มีปัญหา ก็เลยต้องเปลี่ยนสาขานู้นเป็นขายไก่ย่างห้าดาว ก็บอกว่าพอมีข้าวต้มแห้งอยู่สาขาเดียวเนี่ยก็เอ่อ deliver อย่างเดียวด้วย ค่าเช่าเท่าเดิมนะ ค่าคนงานก็เท่าเดิม เราก็เริ่มคิดว่าทำไง จะใช้พื้นที่ในร้านให้เกิดประโยชน์ที่สุด ก็เลยคิดถึง Delivery อันนึงก็คืออยากจะทำ Cloud Kitchen ขึ้นมา แล้วก็คนไทยทานง่าย ออฟฟิศก็กินได้ สั่งเป็นกล่องไปตรงไหนก็ได้ ก็เลยคิดถึงข้าวเหนียวสามย่าน มันก็เลยตั้งชื่อว่าข้าวเหนียวสามย่าน มีกับสามอย่าง ขายอยู่ที่สามย่าน ก็เลยมีตรงนี้ขึ้นมา ก็เป็นโมเดลของของเอ่ออาหารอันใหม่ ซึ่งจะอยู่กับข้าวต้มแห้งเฮียหนวด ต้องบอกว่าโชคดีที่ร้านผมทำ Delivery มาตั้งแต่แรก ใครก็ตามที่เป็น Delivery เราก็ไปคุยกับเขาติดต่อเขา แล้วก็พยายามให้เรามีโอกาสไปถึงลูกค้าเยอะที่สุด Facebook Ad ก็ต้องทำ พยายามหา สิ่งแปลกๆใหม่ๆที่ยังไม่ได้ทำแล้วก็ทำทุกอย่างชีวิตเราต้องไปข้างหน้า เราต้องหานู่นหานี่ทำไปเรื่อยๆ ต้องบอกว่าเราอะในฐานะที่เราเป็นเป็นหัวเรือ คือลูกน้องทุกคนน่ะเขาก็ต้องเขาก็ต้อง expect ว่าเราจะพาเขาไปได้ ผมจะไม่ปิดร้าน คนที่เคยทำอะไรอยู่จะหาอย่างอื่นมาให้เขาทำเพื่อจะให้เขาเขาเกิดรายได้อยู่ เราก็ต้องไปได้เขาก็ต้องไปได้ด้วยกัน และเราต้องผ่านตรงนี้ไปได้ด้วยกัน ในวัยนี้เนี่ยจริงๆก็คือเรายังทำอะไรได้เยอะ ผมยังมี energy เข้าไปเยอะ อย่างบอกว่าเนี่ยห้าสิบคืออะไรคือครึ่งชีวิต ยังมีครึ่งชีวิตที่ไปได้ เราจะต้องสวยงามในในวัยของเรา ได้มีประสบการณ์แล้วก็มีความรู้ใหม่ๆ เพื่อจะได้ตามเด็กรุ่นใหม่ให้ทันด้วย